สวัสดีครับ ขับรถมา จากแม่สอดเมื่อคืนนี้นอนที่สามชุก นะแล้วก็ ตอนเช้าก็ไปไหว้พระที่วัดเดิมบาง นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านตะ นะ โรงแรมบ้านตะ เป็นที่ประจำที่ผม มาเที่ยวนะครับที่นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ครับตรงนู้นนะ พี่กันก็เก็บไปตกปลาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ผมก็ ขอถ่ายคลิปให้ดูนิดนึงฮะ ที่นี่เป็นที่พักที่ผมชอบมาพักนะฮะ มาสะอาดสะอ้านดีแล้วก็ เป็นส่วนตัวมีอ่างให้แช่น้ำ แบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้มี น้ำขึ้นน้ำลง นะ สามารถที่จะ ชมวิวได้นะแต่เล่นน้ำไม่ค่อยสดใสไม่มีหาดทรายนะครับ เขาไม่ได้ลงเล่นที่นี่กันนะ แล้วก็ ที่ชอบมากจริงๆก็คือว่ากลางคืนเรานั่งกินข้าว กินอาหารทะเลอยู่ตรงปลาย ตรงนู้นนะที่ว่าของโซนโรงแรมเขานะครับ สั่งอาหารทะเลมาได้เลยนะ สุดยอดครับ ก็มีตกหมึกตกปลาได้หมดเลย ธรรมชาติดีนะ ตรงนี้น่าจะทำเพิ่มเติมนะแนะนำครับบ้านตะไม่ได้โฆษณาอะไรนะ แต่ผมชอบแล้วก็มา พักที่นี่ประจำนะ โอเคครับ
เขาอยากไปตลาดแสมสาร
ได้ ฮะ ครับ
แข็งเลยตะกร้ามันจะลงหนูอ่ะ
320กุ้ง ปลาหมึก390หมึกหอม
ว่าไม่ต้องตักเต็มมากนะหนัก
อันนี้420
ของไปย่างไว้แล้วก็ให้เราย่างหรือเขาย่างเอง ให้พี่ย่างให้
ถ้าก็ยังให้ยังเองไม่ได้ที่ร้านอยู่ตรงนี้
อันนี้แต่ว่าเราบวกค่า
โอ้ อาหารทะเลสดๆเลยครับมีกุ้งแม่น้ำย่างด้วย
แต่เราไม่รู้อันเนี้ยถ้าเป็นนึ่งย่างเราไม่แต่ถ้าลูกค้าจะเอาทำเป็นกับข้าวแล้วแต่ อะไรอ่ะ ช่างตามน้ำหนัก
หอยเชลล์ หอม ปูม้าว้าว ปูม้าเป็นกุ้ง380 14ตัวโล350นี่ครับผมอยู่ที่ บางเสร่นะอยู่ห่างกับบ้านตานิดเดียวเอง ก็หาซื้อแล้วก็ไปกินที่ตรงบ้านตานี่เป็นสไตล์ การเที่ยวของผมนะที่มาที่นี่กับเด็กๆโอ้นี่ปูม้าสดๆจับกันเลยครับอย่างนี้นะฮะ
ที่ไหน เอาแล้วไม่มีตังค์
โอเคครับ ทะเลสดสั่งได้ครับ โอเคขวางเขาอยู่ นี่ก็เป็นห้องพักหมดเลยครับ A2 A3 ยาวไปทางด้านโน้นนะฮะ แล้วก็ปลายทางก็ตกปลาตกหมึกกันนะครับ นี่ครับMrHotsiaกำลังเดินไป ทางโน้นครับ โอเคเดี๋ยวไปดูเขาตกปลากันนะ วัดบางเสร่อยู่นู่นครับ บ้านตะนะฮะ จุดนั่งเล่นแล้วเขารื้อทำใหม่ แต่ก่อนตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะ พระอาทิตย์ตกดินฝั่งนู้นครับ ท่านกำลังชิวๆอยู่ที่ บ้านตะโฮมสเตย์ครับผมMrHotsiaเที่ยวสะใจ คลิปนี้กินอาหารทะเลที่บ้านตะนะบางเสร่ ตกปลาตกหมึกกันไปด้วยครับ บรรยากาศคลาสสิก นี่ครับโอ้ โอ้มาแล้วเหรอ
ตรงเนี้ยเกลียดที่สุดเลย
เป็นไงบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ เอกฟู้ดเทคนะครับช่องดังมากครับ subscriber เป็นล้านนะฮะ
ไม่ช่วยครับ
แล้วเก็บครับเก็บ
ขยะทะเล
นี่ครับน้องแก้มเป็นไงบ้างสนุกไหมครับน้องแก้ม
เลยครับเดี๋ยว
นางนาลีอยู่นู่นครับคนซื้อกุ้ง มาเก็บ
เอาไอ้การตรงนี้ก็คุณหน่อย
ชอบมากเลยครับเขาเรียนรู้การแกะกุ้งอยู่
โอ้ยเกลียด
ระวังเบ็ดระวังเหยียบเบ็ด
นี่เลยมันรำคาญมันมีหน้าเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวครับ
พ่อทำหล่นหรือเปล่าแก้วพลาสติกอยู่ในถุงกับอันนี้
ไม่รู้นะ
แน่แก้วพลาสติกมันอยู่ในถุงกับเซเว่นไม่ซื้อมาจากเซเว่น
เหรอ
นี่นะครับ
หล่นในรถมั้ง
เอาวะ
ที่การกินกุ้ง
เอานี่พ่อซื้อมาแล้วอ่ะ พ่อไปเอากุญแจพี่กันขี่รถถีบ
ติดมัน
บรรยากาศชิลๆแบบนี้ครับโอ้นี่เขาเรียนจาก YouTube มาเลยเหรอ โอ้โหแกะเก่งชอบแกะไหมลูกแกะให้พ่อตัวหนึ่งก็ได้ลูก
นี่ พอข้างหลังมันก็จะแกะง่ายขึ้น
ที่ว่าโปรโมทน่ะขายนี่ด้วย
นี่คืออะไรเอ้าในถ่ายอยู่มาเลย
ครับ
อันนี้คืออะไร ชบา
ที่ต้องแกะข้างหลังก่อนเพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
เวลาแกะข้างหลังมันจะเป็นส่วนที่ยากสุดใช่ไหมครับ
อืม
ไอ้ห้อยว่าง
เราจะได้แบบจึ๊บออกมาอย่างนี้
อันนี้คืออะไรเนี่ยชาเหรอครับอะไรว่าจบ
ชาไทย
แล้วก็กิน
ชาไทยครับ
นี่ครับ
ขายสัตหีบนะครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
ที่ไลน์แล้วก็
อยู่ในยาแก๊ปเลยเหรอ
ของไอเอกทำเอง
ทำเอง
นะคะชิมหน่อย
แต่ไม่หวานนะมันจะทำให้หวาน
เชอร์บาร์เชอร์บาร์ ชากาแฟเชอร์บาร์
เขย่าเนี่ย
แล้วนี่อะไรนี่อะไรกาแฟ
ชาจำเย็น
ชาน้ำเย็นนะฮะทำงี้เลยครับ
มันไม่เย็นนะพี่อะไร
ใส่น้ำแข็งกินนะ
เป็นไงมั่งอะ แต่ไม่หวานมากนะผมไม่ทำหวานมาก
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยไหมลูกใช้ได้เหรอ
ไม่ใส่ครีมเทียมด้วยนะใส่แบบน้ำตาลฟรุกโตส ครีมเทียมไม่ใส่
อร่อยไหมเมื่อกี้
มันจะเลี่ยนเป็นมันบาง
ให้พี่เวอร์จริง เห็นครับแบบนี้แล้วกินตกปลาได้ยัง
น้ำยังไม่ขึ้นอยู่
นะ เป็นไงบ้างเปิดร้านไปถึงไหนแล้วเปิดยังตอนนี้
ลองเปิดเมื่อวาน
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
เมื่อวานลองเปิดดู
นะปรากฏว่า โอเค
ให้พวกกันเองสั่ง
อ่า
ไม่ใส่ให้พวกกันเองสั่ง
ชื่อร้านอะไรนะเชอร์บาร์ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ อยู่ใน Grab กับ LINE MAN ก็ search ได้เลยใช่ไหม search เชอร์บาร์
ไม่ได้ปิดอยู่ยังไม่ได้เปิด
search แบบไหน search คำไหนเชอร์บาร์นี่เลยเหรอ
เชอร์บาร์เนี่ยสัตหีบมีชื่อเดียว
เชอร์บาร์ search เลยครับ
เชอร์บางหรือชะบางหรือเชอร์บาง
ชาบาร์แหละแต่เป็นเชอร์บาร์ ก็ search ดูได้เลยครับ สั่งกินได้
ชื่อมันซ้ำคนอื่นไงก็เลยแบบนี้
อืม
มันตอนนี้มันชบารีสอร์ทอะไรมันเยอะมากเลย ชบานู่น
จิ้มอยู่นี่
รอเสียครับ ก็ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวดูมาเก็บกินนู่นกินนี่หน่อยนะครับ
ชาเบอร์
ให้ดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ
ชื่อว่าชาเบอร์เหรอ
ชาเบอร์อะไร
เชอร์บาชาเบอร์
คนเดียว
อะไรเหรอเลยกินอะไรอยู่
พูดมันบอก
ครับเอ้า อะไรฟิวใส่
อ๋อ
มะม่วงใส่
นี่นะครับ
ครับ
ไอ้กำลังจะเอาแก้วเหรอ
ครับ
อร่อยไหมครับ มาเก็บ
ถ้าพี่กันไม่เห็นบอกให้ซื้อใหม่เลยที่เคาน์เตอร์เขามี
เดี๋ยวเขาโทรมาเองแหละ เคาน์เตอร์เขามีน้ำมีอะไรด้วยมีป่ะ หอยหวานอร่อยไหมท่านเลย
ชิมไหมจ๊ะ
ตรงนี้โอ้ย
เนี่ยกินได้นะกล้าม
เรามาเย็นแล้วร้านอันเนี้ยเขาก็หมด เขาบอกว่า หน้านี้ปูไม่ใหญ่
อร่อย
วันนี้วันอาทิตย์เขาไม่ค่อยนั่นหรอกเขาคนกลับหมดแล้ว
นะ
วันเสาร์
เป็นวันเสาร์อ่ะ
ไม่มีปูใหญ่หรอก
อร่อย
อาทิตย์แล้วดูแสมสารไอ้แสมสารที่ผมบอกนะ มันโล300 กว่าบาทเองนะตัวใหญ่นะ
นี่แหละ จะไปแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เป็นไงบ้าง
ใส่ลงไปเลย
กินข้าวไหมเอาเราข้ามเรือ
ครับเราก็จะได้
แป๊บเดียว
ฉันจะพี่กันหิ้วไปเนาะ
ไม่ได้เป็นนาน
ไม่ถึงไม่กี่นาทีเอง
อาหารเสม็ดเป็นไงบ้างแพงไหม
วางไว้
แพงไหมแพงดิพี่
ไม่ได้ไป
แพงแน่นอน แพงแน่นอน
ตรงนี้แล้วก็
ซื้อไปดีกว่าซื้อตรงแสมสารนะ
โอ้โห
ไปที่นี่ดูพี่กัน
ครับรุ่นน้องผมมาแล้วผมก็ติ๊ก รุ่นน้องผม
ขณะนี้ถ่ายคลิปสัก แป๊บหนึ่ง กินกุ้งเลยไหมนาลี นี่นาลีถ่ายไปด้วย อาทิตย์ตกดิน
ห่อหมกอัน
กินกันอะไรครับบอกยังไง
ไม่บ่วงก็คือ ห่อหมก จาก ตลาดสามชุก ตลาดชุกน่าเดินมากเสียดายไม่ได้เดิน
โอ้โหเดินทีพี่ เมื่อยอ่ะ เดิน มีร้านเป็ดอร่อยอยู่ร้านนึงในหนับเลยนะ
แต่ก็ไม่ก่อนถ่ายซื้อตัวอย่างก่อน ยกเลยถ่ายอยู่
เขามีวัด
ครับ
พอดี search เจอ โอ้วัดหนึ่งเขาเจอมือ วัดเดิมบางก็เลยไป แต่8 โมง
นี่ครับ
ไปมารอไม่ไหวกลับ
กุ้ง
เทคนิคแกะแบบขอทำงาน
นี่เหรอ
ครับ หนึ่งสอง นั้นเราก็จะ ต่อ
อร่อยไหม
นี่พ่อครับ
ระวังถุงฟิวนะ ระวังถุงฟิวยัดเข้าไปดิ
อาหารนี่อันนี้ครับแนะนำครับอันนี้เป็นหมูพวงนี่เนื้อพวงเหรอเลย ขายยังไงเนี่ย
พวงละ20 บาท
พวงละ20 บาท อร่อย กินข้าวเหนียว
จะมีหมึกย่าง
ก็มี
มีปูแล้วก็มีปลานึ่งมะนาว
ครบเลย
เดี๋ยวตามมา
กุ้ง
โปรตีนใช่ไหม
ปูนี่ตัวเล็กๆมันไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยเอามาลง
หอยหวาน นี่เป็น ส้มตำ
ฉันขอแม่แก้วหนึ่งครับลูก ขอน้ำแข็งแม่แก้วหนึ่ง
อร่อยไหม
นี่มันข้าวผัด
ให้ขอน้ำแข็งพ่อแก้วหนึ่งลูก มาวันอาทิตย์นี่นะคนน้อยเยอะนี่นะ
น้อยแปลก
ราคาถูกด้วย
นะ
ศุกร์เสาร์นักขัตฤกษ์ราคาแพง
อย่างห้องเท่าไหร่ห้อง K2 เนี่ยกี่บาทเลยจองมาเท่าไหร่
ก็2,000
2,000 บาทห้องละ2,000
2,100 2,200ประมาณ
ต่อห้อง
ต่อห้อง
ต่อหนึ่งห้อง2,000ก็โอเคนะครับสำหรับผมวิวแบบนี้นะครับ
ไม่แต่ห้องครอบครัวมันอยู่ที่3,500
เพชรตกดิน เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเขาเปิดพ่อถ่ายคลิปเสร็จก่อนลูก
มันลืมเลยจากลำโพง
อ่ะลุย ลุยเลยครับ กับบรรยากาศสบายๆที่บ้านตะโฮมสเตย์ครับสัตหีบ ที่พักที่ผมมาครั้งนี้น่าจะครั้งที่
ห้าแล้วมั้ง
4-5
มากกว่าเอามากับเอกทุกครั้งเลยอะ
ประจำเลยชอบ
สี่สี่สี่ห้า
เรามาครั้งคนสองหนึ่งก็มีเอกทุกครั้งเนาะ หนึ่งสองสาม
อันนี้ห่อหมกอะไรห่อหมกปลาอะไรเนี่ย
มันต้องเต็มที่เธอ
ห้าหกครั้ง
ไม่บูดไม่ได้อร่อยอร่อย อร่อยมากครับสุดยอด แกะกุ้งทอดด้วย ดูมือมันแกะเป็นมาก
พี่นุ ปวดเที่ยงค่ะมอไซค์พาไปหน่อย
เนี่ยฟังเพลงเขา
ก็เอกจะเริ่มเปิดจริงๆเมื่อไหร่ ร้านเชอร์บาร์
พรุ่งนี้เราไปประเดิม
พรุ่งนี้เปิดป่ะ
ไม่เปิด
พรุ่งนี้นะ
วันพุธ
ผมให้พ่อตัวแล้ว
วันอังคารแม่โรงพยาบาลอีก
ดูเลิกไหมเอกอยากดูเลิกไหมเอกมีเลิกแล้ว
ไม่มี
ส่วนตัวแกะเอง
ลองดูลองดู
แกะเลยดิแกะเลย
แต่ความชอบของพ่อครับ
ใช่ไหม
น้ำจิ้มมันตรงกลางไหม
ขวดน้ำให้คุณ
การตกปลาหมึกได้กี่ตัว
อะไรเข้าใจ
ชัวร์
เมื่อกี้
รอ
จะแกนครับ
ไม่ยังไม่เริ่มเหรอ
กลัวแล้วของแกน
เรารอเวลา เออดูน้ำยังให้เราดูน้ำดิ
ขึ้นวันนี้แหละ2 ทุ่ม 4 ทุ่ม มันก็เริ่มขึ้น
ดาริ่งกดเรียกรับหมูร้านอเจริญหน่อยเด้อ
อืม
จ้ะวันนี้พัฒไทม์เราหยุดเนอะ
ซื้อเตามาตั้งครับมันจะแกน
นะ
โอ้ มันกระเด็นเต็มเสื้อ
โอเค
ไม่เป็นไรเต็มที่ลูก
กระดาษเช็ดหน่อย
หอยอร่อย
โอเค ผมคงจะไม่ถ่ายให้ดูจนจบนะ เดี๋ยวอาจจะไปในตอนที่ <coughs> ตกหมึกตกปลานิดนึงแต่ตรงนี้ขอตัดไปก่อน กินนี่กินนี่คุยไปแล้วก็เดี๋ยวพอพี่กันตกปลาหมึก แล้วก็แก้มตกปลาเงี้ยจะไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็คงจะจบคลิปแนะนำบ้านตะ คือคลิปเดียวเลยครับ เป็นบ้านตะที่บางเสร่นะ กินอาหารทะเลแค่นี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คลิปต่อไปจากคลิปนี้นะ ก็คือเกาะเสม็ดแล้วครับ ก็ตั้งแต่เดินทางข้ามเรือไปเลยครับ โอเคครับสวัสดีก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
มันเป็นสายว่ามันเป็นไข่
หนูเอาอะไร
แม่มันเป็นทรายหรือมันเป็นไข่
มันเป็นอะไร
ทรายนะครับ
ไข่มันมีไข่มันก็มี
ถ้าวันที่ 7เป็นวันมหาสิทธิ์พี่มาส่งตรงทางที่นี่ได้ไหมคะ ตรงเขาเรียกอะไรค่ะตรง
ระบุเลยครับช่วยเชิญสีดำ
อันไหนปลาหมึก
ปลาหมึกเสม็ดจะอร่อยเพราะมันจะสดมาก ที่รู้มา
เหรอคะ
จะเรียกต่อ
ก็เป็นเรือแถวนั้นก็ตกมันมาขาย
นี่เลย
แต่ปูมันไม่แน่ใจซื้อปูไปดีกว่า
คือยังไม่ได้กินปูสะใจเลย
ปูดูตัวเล็กมากเลย
แต่ไม่
เห็นไหมพี่กัน
เปลือกออก
มีวิธีเดียว
ใช่
เอาเปลือกออก
ก็ต้องเอาเปลือกออกไม่รู้จะกิน
แต่ว่าไม่จริง
แต่ผมแกะมีสองวิธี
ยังไง
เปลือกเข้ากับเปลือกออก
เออ กินทั้งเปลือกไปเลย แกะหัวกินทั้งเปลือก
แล้วมันต้องเป็นกุ้งตัวเล็กเรียกว่ากุ้งฝอยกินสดกินแบบยำกินแบบ
บรรยากาศตอนค่ำคืนครับ ตอนนี้กำลังจะตกปลาหมึกกันนะครับ ทุกคนหลบนะครับกำลังจะโยนแล้วครับ หลบนะครับปึ๊บนั่นครับ ติดอยู่ที่ปลายนิ้วครับ มันพันกันอยู่ครับ อันนี้คือสาธิตการโยนแบบพันกันนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ไม่หุ้นด้วยนะ
อัดคนเดียวเงียบๆแล้วขับรถหนี
เดี๋ยวพ่อมัดสาย
เราตบมือกันเอาอ่ะชนมือกัน
ตกปลาดีกว่าเดี๋ยวให้ตัวนั่งเฝ้านะ
นี่ได้ถอนตลอดนะ
มีปลาไหมพี่กันมีไหม เฮ้ยได้เหรอพี่กัน
ไม่ได้ครับโชว์ให้ดู
อ๋อแหมตกใจหมดแก้มได้ยังลูก
ยังค่ะ
หรือว่าจะเป็น action slow action
เป็นกำลังใจกันทั้งครอบครัวเลยนะ
นู่นอะไรมาเลย
ปลาหมึก ระวังตกไปนะ
บอกต้องจุ่มจุ่มนี้ไม่ให้เหรอพ่อ
แล้วแต่เทคนิคมั้ง
เก็บระวังเก็บใกล้
เก็บพุงลงมานี่เก็บพุงลงนี่ ลงมานี่ไปกับพุงลูก
ๆพี่กันนู่นอะไรลงมาแล้วเหรอแก้มเปลี่ยนไปเลย
ที่เดียวนะ ตกใหม่ๆนะ แม่คอกเหรอไม่กินเหรอ
เข้าเซเว่นเอาใช่ไหมหรือว่า
ของแรง
เก็บยางโต๊ะ
อุ้ยปลาบินได้
โยนให้เกาะไม่ยอมเกาะ
เอ๊ะคว้าง
จุ้งตรงนั้น กลับมา
ถ่ายใกล้ๆแล้วมันจะดูใหญ่
น่าเอ็นดูมากเลยมัน
เดี๋ยวเวทใส่แก้ว